สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศกัมพูชานะครับ มาร่วม งานบุญกฐินนะครับ ผมมาเจอวัดที่นี่สวยงามมากเลยนะทุกคน ดูด้านบน ดูบนฝ้าเพดานนะ สุดอลังการเลยนะทุกคน สอบถามชาวบ้านนะที่อยู่บริเวณนี้ก็บอกว่ามีคนขึ้นไปเขียนไปวาดด้านบนเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าวาดด้านล่างแล้วเอาขึ้นไปแปะเนาะ นู่นนะดูจากนั่งร้านก็ยังอยู่นะ ขึ้นไปวาดบนนั่งร้านเลย นอนวาดเลยนะทุกคน สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับผม ภาพเสียงตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สวัสดีคุณแม่สมฤทัยนะครับ โอ้โห ฝีมือ การวาดไม่ธรรมดานะครับดู งานฝีมือล้วนๆเลย แต่ว่าพระที่วัดนี้นะครับก็ พูดภาษาไทยเนาะแล้วก็ชาวบ้านนะครับ ที่เดินทางมาเป็น หลายคนนะครับหลายคนก็เป็นคนไทยแต่ว่า บรรพบุรุษมาอยู่ที่ประเทศกัมพูชากันนานแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงพูดภาษาไทยได้อยู่นะครับ อย่างเช่นคนที่ด้านหน้าเราก็ เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามาอยู่ประเทศกัมพูชา ตั้งแต่เกิดนะครับ สวัสดีคุณนางสาวสำราญด้วยนะครับ เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะเพราะว่า ด้านในนี้จะค่อนข้างก้องกังวานนะ ชัดจ้าคุณแม่สมฤทัยบอกเนาะ ขอบคุณมากๆครับผม ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสได้เดินทางมา ที่ประเทศกัมพูชาเนาะ เลยเก็บบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมลงในช่องไว้นะ นี่ เสียงกล้องก็ขออภัยด้วยเด้อ พอดีไม่ได้ติดไมค์นะครับ สัญญาณไม่มีนะหลุดหมดเลย สัญญาณไม่มีนะหลุดหมดเลย ตอนนี้เดินออกมาด้านนอกแล้วนะครับเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ
อันตัวเนี้ย ใหญ่มาก ที่ไทยถ้าทำได้ก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้เท่าประมาณเนี่ย เท่าขนาดนกไก่ยังใหญ่เลย อันนี้คือใหญ่มาก ดูนก
อันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่
น่าจะเป็นตัวกิเลนหรือเปล่า กิเลนเนาะ กิเลน
วัวคล้ายๆช้างเนาะ
กิเลนช้าง
กิลีนช้าง
มันเหมือนกันตัวมันจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะถึงว่านี่มันจะเป็นหน้าเป็นมังกรหน้ามันเอา
ของนี้หน้าเป็นมังกร
มังกรใช่ คือมันเป็นตัวกิเลนแต่ว่าหน้าเขาจะใส่แล้วแต่เขาจะใส่อะไร
อ๋อ
เขาเหาะฟ้า ไก่ก็สวยใช่ ชอบมากเลย ต้องเหมือน
เจ้าอาวาสที่นี่ก็ เป็นคนไทยนะครับทุกคน
ใหญ่มาก
หมู่บ้านที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะมีคนไทยอาศัยอยู่ ประมาณ1,000 กว่าคนนะครับ นะรวมกัน2หมู่บ้านนะเพราะมีอยู่2หมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านคนไทย นะครับ สัญญาณไม่ดีต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อินเทอร์เน็ตต่างประเทศอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แอดมินก็นี่แหละเดินทางมาคืนนี้ก็ค้างคืนที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับประเทศไทย มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูเผื่อว่าจะเห็นตัวเลขเนาะ <coughs> ในวัดนี้มีรอยพระพุทธบาทอยู่เมื่อกี้ ทางเจ้าอาวาสบอกนะครับ ที่วัดนี้ก็ จะมีคุณครูนะครับที่เป็นคนไทยเนาะ มาสอนนักเรียนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับสอนภาษาไทย โอ้ภาพน่าจะสั่นเนาะเพราะมือไม่ค่อยนิ่งนะ ไม่ได้เอาขากล้องลงมานะครับ วันนี้ก็เดินทางมากัน เกือบ30คนนะครับ มาร่วม งานบุญกฐิน นะ
คือบอกถ่ายไม่ทันเดี๋ยวลง TikTok
เดี๋ยวดู รอยพุทธบาทครับ
ด้านนี้จะมีรอยพระพุทธบาทเนาะ
ท่านที่นี่ท่านจะชอบไม้ครับท่านเอาไม้แล้วทางฝั่งหน้านี่ท่านทำไม้อยู่ อันนั้นก็เป็นของวัดเหมือนกัน ท่านจะรักษาเอาไม้มาจากทางนู้นแหละปฏิสมา
เผื่อใครอยาก ดูแนวทางตัวเลขนะครับ
เด็กจวน
งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 เนาะ
มาแล้ว นี่ทางนี้
200 พระพุทธบาทว่า มีตัวเลข เด็ดๆหรือเปล่า นี่ฮะ
อยู่ประมาณอาทิตย์ เพราะพาสปอร์ตก็ให้กี่วันไม่ยังไม่ได้ถึง เลยอาจารย์มาปีที่แล้วตลาดข้างหน้าเสร็จแล้ว
อ๋อ อยู่ด้านนี้นะครับ รอยพระพุทธบาท
แต่เป็นภาษาไทยนะไม่ใช่เป็นภาษาเขมรนะ ดูข้างๆเป็นภาษาไทยนะ
ขอให้ผมโชคดีมีใจ
อ๋อ เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
เป็นภาษาไทยนะ เป็น ภาษา ไทยทั้งสองฝั่งเลย
รอยพระพุทธบาทเป็นภาษาไทยนะครับทุกคน
ทุกเรื่องสำเร็จ
ไหว้ขอพรจะได้หากินรุ่งเรือง
ตรงไหน
ครับ ได้ครับ 1 2 3 1 2 3
ครับขอบคุณมากครับ
รอยเท้าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวามั้งเลยนะ
น่าจะฝั่งขวาครับ
ขวานะ
ครับ ที่สำคัญเป็นตัวหนังสือไทยนะครับ
ไหนเขาฝั่งนี้เหรอ
นี่เป็นตัวหนังสือไทยหมดเลย ข้างในก็เป็นภาษาไทย
ใช่ไหม
นะไปยืนดูข้างๆมีทั้งสองฝั่งเลยเป็นหนังสือไทยนะไม่ใช่
เป็นตัวหนังสือไทยอ่านว่าอะไรเนาะเดี๋ยวนะ
กุกุ กุกุสมโส
ตัวหนังสือไทย
บอก
นะดูข้าง
สมโทหรือเปล่า
ไม่รู้
แต่ทีนี้มันลบหายไปมาก
ว่าเป็นตัวหนังสือไทยหมดเลย
พระกูกัสโป
ตอนนี้ค่ะ
โคนาโม ครับกัสโปโคนาโมคุโรสัน
พอจะเล่าประวัติความเป็นมาของรอยพระพุทธบาทได้ไหมครับ
อันนี้
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ก็เกิดโตใหญ่โตขึ้นมาก็เห็นมาเลยเห็นที่นี่เลย
อ๋อ ก็คือเห็นที่นี่เลย
สมัยแต่ก่อนนี่เจอกว้างบนวิหารแล้วก็จะมีปิดทอง
อ๋อ ครับ
สมัยก่อนนะแต่มันมาถวายตรงนี้หมดแล้ว
อืม <coughs>
อะไรนี่
อืม
เป็นหนังสือไทยนะไม่ใช่เขมรนะ
ครับ
กัสสโปโคมา
เล่าประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับหมู่บ้านไทยที่อยู่ในเขมรให้ผมอีกสักนิดหนึ่ง
อันนี้คือเป็นหมู่บ้านไทยโดยกำเนิด ที่ปู่ย่าตายายได้อพยพมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่ว่าไทยปกครองดินแดนเขมร4
ครับ
จังหวัด
ครับ
แต่อันนี้มันก็นานแล้วนอกจำไม่ได้หมดหรอก
ครับ
แต่พอคร่าวๆแค่นี้แหละ
มีคนไทยอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณกี่คนครับณตอนนี้
ทั้งหมู่บ้านเลย
อื
มีไทยมีพูดภาษาอะไรบ้างคะในตอนนี้
ตอนนี้เขาพูดไทยกับเขมร แต่พูดไทยเขาไม่ได้พูดภาษาภาคกลางเราเขาพูดเป็นไทยโคราช
อื
อืม
คนคือเขาต้นตระกูลมาจากเมืองโคราชทั้งนั้นเลย
ม
ค่ะ
ทั้งสองหมู่บ้าน
อืม
มีสวยมีลาวไหมคะตรงนี้
ก็แต่ในหมู่บ้านนี่ไม่มีแต่มีหมู่บ้าน
อื
หมู่บ้านอื่นใกล้ๆกัน
อื่นใกล้ๆกันมีลาวควร
ม
ลาวพวน
มีสองหมู่บ้านสามหมู่บ้าน
แต่สองหมู่บ้านนี่คือไทยล้วนๆ
ไทยล้วนๆเลย
โอ้ประมาณพันกว่าคนได้ไหมครับ
โอ้ ต้องถามผู้ใหญ่เลยทุกวันนี่ไอ้ผู้ใหญ่ไทยผู้ใหญ่ไทย
อ๋อ <coughs>
อันนี้ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อนผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่เลย
ครับ
อ๋อ
ปู่ย่ายายมาที่นู่นแต่เขาเกิดอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
อ๋อ
ไอ้ลูกบ้านมีจักหลังคาเรือน
อ่ะ
เหรอ
จักครัวตา
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่
โอ้ครับครับครับสวัสดี
ตอนนี้คนไทยที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยประมาณสองหมู่บ้านเนี่ยประมาณกี่คนได้ครับ รวม
หมู่บ้านของศาสตร์มัน
จักหลังคาเรือน
สองสองอ๋อราคาเรือนนะ
จ้ะ
227หลังคาเรือนแต่ครอบครัวมันมี
อืม
ลูกบ้าน
285หลังคาเรือน
อ๋อ
285
ครับ
ถึงพันคนไหมครับอยู่ที่นี่
พันกว่า
พันกว่า
พันกว่าเนาะ
1,158คน
โอ้พันกว่าคนเป็นคนไทยที่อยู่ใน
ครับ อันนั้นรวมทั้งเด็กทั้งไงครับ
อันนี้ผู้ใหญ่
ครับครับครับ
ประเทศกัมพูชา
บ้านคลองปราสาทในบ้านคลองปราสาท
ครับคลองประสาท อันนี้
อ๋อ
อีกผู้ใหญ่หนึ่งอะ
เลยหมู่บ้านคลองประสาท
ครับ
ผู้ใหญ่นู่นอยู่ฝั่งนู่นอีก
ผู้ใหญ่คลองมะขาม
เนี่ยผู้ใหญ่
อยู่นู่น
คลองมะขามมา
บ้านก็
อันนั้นก็
400
ครับ
ครอบครัว
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนไทยเหมือนกันตั้งแต่กำเนิด
ครับ ครับครับ
ครับผม
ส่วนมากจะ
ปู่ย่าตายายก็
นี่
ส่วนมากก็จะพูดไทยด้วยแล้วก็เขมรด้วยเหมือนกันอ๋อ
ครับ ครับครับ เวลาเขาทำงานเขาประชุมอะไรก็พูดเขมร
อ๋อ
แต่เราเขาเป็นชาติเขมรนะคนนี้
ครับ
จ้ะ
เป็นเขมรเนี่ย
คนไทยแต่มีสัญชาติของเขมร
โอเคขอบคุณผู้ใหญ่มากๆครับ
ครับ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 
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่ะ เนี่ยทุกคนก็ตัวเลขเท่าที่เห็นก็
ไป หอม
ยังไม่ได้นะตรงนี้ทุกคนตัวเลขนะ
เพราะว่าจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็จะได้กลับมาคืนอีก
เห็นแค่กลมๆกลมๆตรงนี้
ทำข้าวอยู่
ไป
เอา
ซึ่งก็ เก็บภาพบรรยากาศเนาะให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมนะครับยังไงเดี๋ยว
ไม่ก็ไปเอามาจากประเทศพม่าแต่ตุจวน
อ๋อครับ
มาด้วยไอ้ปราสาทที่แวะเที่ยวไปเช้านี่แหละ
อันนี้ไปสมบัติถ้าตาม
อ๋อครับ
เออเนี่ย มาตาม
ไปเดี๋ยว แอดมินก็ขออนุญาต
ขอบคุณมากครับอาจารย์
เดินทางก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ครึ้มฝนแล้ว
ขอบคุณครับทุกคนนะครับ
ก็ยังจะต้องเดินทางไปอีกจุดหนึ่งนะครับ
โอกาสหน้า
ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเพราะว่าจะนอนค้างคืนที่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับ
วรพันธ์ เดี๋ยวตามไปที่โรงแรมนะแล้วหลังจากนั้นก็
อ่ะนี่ฮะก็เป็นเจ้าอาวาสนะครับ
ไม่ก็คือเขาเอาไป
เจ้าอาวาสก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับพูดภาษาไทยอะไรได้ปกติ
เหลือแต่กระเป๋าผม
นะแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่ก็ พื้นเพดั้งเดิมก็จะเป็นชาวจังหวัดโคราชนะครับ ก็สำเนียงการพูดก็จะเป็น เหมือนชาวจังหวัดโคราชเนาะหรือว่านครราชสีมาบ้านเรานั่นแหละ นะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะอันไหนพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ